สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกระติกนะครับ ตัวนี้ เป็นกระติกขนาด ห้าสิบคิวตัวนี้มันจุได้ก็ประมาณสี่สิบสามลิตรนะครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันแช่เบียร์ ได้ แปดสิบสี่กระป๋องนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยน้ำขวดเนี่ยสองลิตรเนี่ยได้สิบขวด นะฮะ ตัวนี้มันชื่อโคแมนรุ่น Extreme ตัวนี้ แล้วก็อย่างฝาถังเนี่ยฝามันเนี่ยรับน้ำหนักได้นะครับหนึ่งร้อยสิบสามกิโล นะครับ นั่งได้เลย นะ นั่งลงไปได้เลย แล้วอย่างข้างบนนี่ก็จะมีที่วางแก้วด้วย นะครับ ที่วางแก้ว สี่อัน ก็ขนาดของมันนะครับความกว้างของมันจะอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้ว ความลึกของมันก็จะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว แล้วความสูงของมันก็สิบเจ็ดนิ้ว นะ แล้วอย่างตัวนี้ เขาบอกมาว่ามันใช้ สี่ห้า คนจริงๆแล้ว สองสาม คนก็ใช้ได้ไปคนเดียวก็ใช้ได้ มันมีล้อ นะครับเข็นไปไหนมาไหน สบาย และอย่างตัว หูหิ้วนะครับหูมันเนี่ย มันยืดได้ถึง หนึ่งร้อยหกเซน ตัวนี้ นะหดได้ยืดได้ แล้วอย่างตัวนี้ในตัวกระติกตัวนี้นะครับ Extreme ตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบคิวเนี่ย ด้านในมันจะมี นะครับด้านในมันจะมีนี่เลย รูระบายน้ำ เราไม่ต้องไปยกกระติกเท นะตัวนี้ อืมเนี่ยแล้วอย่างตัวนี้นะไอตัว Extreme ห้าสิบคิวเนี่ย มันเก็บน้ำแข็งนี่ได้ยาวนานถึงห้าวันเลย อ่ะไม่เชื่อเลยลองซื้อไป ซื้อไปใช้ได้เลย ห้าวัน ลองดูที่มันเก็บได้จริงไหม อย่างตัวเนี้ยก็จะมีลักษณะแค่นี้ แล้วกระติกข้างหลังเนี่ยผมก็มีหลายรุ่น ก็มาดูกันได้ถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหน อีกก็ กดไลค์กดแชร์ด้านล่างได้เลยแล้วก็บอกผมมาเลยว่าอยากให้ผมรีวิวตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกอีกมีอีกหลายหลายตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่เลยเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับกระติกหลายขนาด นะ เลือกดูได้เลยครับก็วันนี้ผมขอพอแค่นี้นะครับผม